ก็เลยได้ใช้ไอ้นี่
อ้าวเหรอ
เริ่มใช้ไอ้นี่ละเหลืออีกสอบหนึ่งนี่สอบนี้ก็ใกล้จะหมดละ
อ้าวอ้าวต้องสั่งมาแล้วอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
แมน
อืม เดี๋ยวมันจะไม่ มันจะไม่ทัน
แล้วเคเบิลไทสีเหลือง
อ๋ออยู่ข้างบนค่ะ
โอเค
มาส่งแล้วค่ะ อยู่บนห้องปุ้ยเนี่ย ปุ้ยเอาไว้ข้างบนปุ้ยลืมมาลงมา เดี๋ยวเอามาให้ค่ะ
เพราะมันมีแค่นั้น
โอ้ที่คาดผมนี่ต้องสั่งมาเลยอะเนี่ยห้าพันอันเลยอะเนี่ย เวลาสั่งก็สะดุ้งนิดนึง <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวจะต้องมาจัดการไอ้พวกเศษๆนี่เหมือนกัน ที่คาดผมเศษ
แล้วก็ไอ้นี่ตรงนี้มันกลับแล้ว
ๆกลับด้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่